หนึ่งสองสามเอา
เอ้ย
อีกทีหนึ่ง
ไม่แตก
อีกทีหนึ่ง
ทีม
อ่ะ
โอเค อุปกรณ์คลาสสิกพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมใช่ไหม
อุปกรณ์
พร้อมพร้อมแล้วไม้ก็พร้อมแล้ว
อุปกรณ์คลาสสิกมากนะ ที่ใช้กันประจำ อ่าครับทำการนะครับ
พร้อมแบบไหน
มาเอามือออก หนึ่งสองสามเอา
อ่า
ไหน
ไอ้บ้าเอ้ยแบก
เอาพอแล้วทุบแค่น้ำกอกแล้วงั้นเอาพวกนี้วางไว้ก่อนแล้วเอาของมันออกมา
ว้าว มานะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวไดโนเสาร์
ว้าวเพเลย
ของพี่ม่อนนะครับ
ไดโนเสาร์กินเหรียญโอ้โหโอ้โห
ว้าว
รับได้เป็นร้อยเลยเนี่ย
มา
แล้วมันแหวกเป็นครึ่งเลยอะ
นี่ครับ ของพี่ม่อนจะไปซื้อจักรยานใช่ไหมครับ
อันนั้นน่ะ
อ๋อเหรอเป็ดหยอดเหรียญช็อกโกแลตด้วยอ้าว ทำอะไร
เนี่ยอ่ะไป
โอเค อันนี้
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ถูกที่สามนะ
บาลิมี่
ปลานิม
เอาไปกินดิ
ว้าว เหรียญกาแบงก์กาโม่ด้วย
ใครหยอดลงไป
แบงค์ห้าร้อยปลอมเหรอ
อ่ะ
มัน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 คนหยอดมันคนหยอดเอง
มันเป็นคนหยอดเหรอ เอาแบงค์ปิวแล้ว
ปลาปิวไปหมดแล้วอ่ะ มาเก็บมา
เอาแล้วอันนี้ไม่นับรวมเหรอ ฮะ
ห้าร้อยแล้วหนึ่งห้าร้อยแล้วหนึ่ง
ไม่ไปรับ
ไม่ไม่ต้องพอแล้วพอแล้ว เอาไปใส่น้ำได้เนี่ย
เออไปสับน้ำได้
อันนี้อะไรอะปลาแบงค์อะไรอะใครใส่
อ่ะ แบงค์พัน อ๋ออันนี้ที่เขาให้ป้ามาเนี่ย
เหรอป้ามาใส่เหรอ
เออ
แบงค์พันอะไรอ่ะ
แบงค์ประเทศอะไรสักอย่าง
ขอเลย
เกาหลี
อุ้ย
แบงค์ออฟเกาหลี พันวอน ไม่รู้ได้กี่บาทนะ
เขาไปเกาหลีมาเหรอ
ลอง search ดูดิพันวอนได้เท่าไหร่
อืม
เฮ้ยไม่ต้องทุบแตกขนาดนั้นลูกเดี๋ยวมันเก็บยากอ๋อมีสองใบนะป๊า
อืม พันวอน
เนี่ย
อ๋อเนี่ย ป้าได้ป้าได้มาไม่รู้จำไม่ได้นานแล้ว
แบงกาโมค่ะ มันเตะเข้าไปเอง
โอ้โหแต่เหรียญเนี่ยเยอะเลย
อ๋อ เหรียญทองเหรียญทองของสมหัสเหรอ
ว้าว ป้าป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันคือมันคืออะไรนะ
อะไร
มันคือกระปุกออมสินใส่แบงค์ใช่ไหมมันมีเหรียญอยู่อะ
ใช่ครับ ฮะ
อ้าวก็ใส่เหรียญปนไปด้วยไง
ทำไมมันมีเหรียญเยอะ
<laughs> ตอนหลังมา
แบงค์ไม่มีหยอด
เอามา
หยอดเหรียญแทน
ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเหรียญแล้ว
อ่ะ
ตอนแรกเป็นแบงค์นะ
เดี๋ยวละเราแยกเหรียญนะ
กินโย กินโย
โอเค
เอานี้ไปทิ้งถังขยะลูกอย่ามาทิ้งเลยนี่
อ่ายอดกระปุกออมสิน
โอเคเดี๋ยวไล่เวลานับกันก่อน
ว้าว
สวัสดีครับ
อ้าว
<laughs>
โอเคหลังจาก
ที่เราทุบกระปุกคืออะไร
จักรยา
โอเค
น
แล้ววันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ครับบ๊ายบา
บบ๊ายบา
แล้วก็อยากมา
โอเค
โอเคสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้จะไปไหนครับ
ไปซื้อจักรยานครับ
ซื้อจักรยานเลยครับ อือหือ สุดยอดปะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจักรยานเนาะ มาแวะก่อน เอาอาหารให้หมาก่อนนะ
เล็กทำไม
กับข้าวเหลือ เสร็จแล้วกับข้าวนะเอามาให้หมาก่อน
บัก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 มากินข้าวเร็วเร็วบัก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 กินข้าวข้าวด้วยกัน
กินข้าวเอินกันแลน
เอาลงลูกถือมา
หน่อย หน่อยได้ไหม
มันลงถือลงไปเลย
ป้าทำไมตัว ตัวนั้นมันมีขนแล้วทำไมตัว
มา ไอหมา
ตัวไอ้นั้นมันไม่มีขนล่ะ
ไอหมา
มันคนละพันมาเดินเดินเดินไปเดินเดินก่อน
ไอหมา ไอหมา ไอหมา
เดินเข้าไปข้างนู้น
เอาไปป้าป้าเอาไปให้เลยป้าตัวใหญ่ไป ไป
เดี๋ยวไปหาถ้วยให้มันก่อน
อ้าว
นี่คุย
ข้าว
กินเอาลูกหัวมันด้วย
คือหมวก
เดินไปดิ
หมาหมาหมา
อืม
ได้ลูกหัวด้วย
เหรอ
เขาได้ลูกหัวหมาด้วย
ฮะ
ลูกได้นะ ลูกได้นะมัน
มีถ้วยไหม อ๋อนั่นถ้วยนะ
มันไม่จับเลยมันคนละกันกัน
ฮะ
นะครับ
เอ๊ะ
ปรับหมวกให้หน่อยครับ มันจะหลุดออกจากหัว
เอาเนี่ยถ้วยเก่าเขาเนี่ยเอา
เอาเอาลมพ่อ
มา ทำไมมันที่ใส่มันทำไมตัวใหญ่มันกลัว
หืม
แล้วมันไต่ดิ
ธรรมดา
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อ่ะกิน
กลัวจริงด้วย
มามา มาจะยุ่งยุ่งมันหรอก มันหิวข้าวแล้วมันโมโหหิวอย่าจับพันพ่อแมวแมว
เอาสีทีมใครน่ะ
ฮะ
ของป้าเปล่า
หนังสือการตาย ไม่ใช่หนังสือพิมพ์
อะไรนะ
เหรอ
อะไรนะ
หนังสือการตาย ไม่ใช่หนังสือพิมพ์
ไอ้ตัวนี้ลูกตัวนู้นเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
อะไรนะ
ตัวสีดำมันตัวนี้ลูกตัวนู้นหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ลูกตัวไหน
ตัวนู้น
นู่นไหน
โอเคป่ะ
นู่นนู่นนู่นอันนั้นมันมีขนยาว
โอ้ยละ
ฮะ
มาไดมอนด์สมาร์ท
อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวพ่อ
เหรอ
เพราะมีตัวใหญ่กว่า
ไป
น้องสมาร์ท
ถ้าเป็นพ่อหรือแม่
โอ้ย
ลูก
ป้าถ้าปรับหมวกให้รู้มัน
มาแล้วม่อนถอย